สวัสดีครับ คลิปนี้แนะนำเป็นชุดสั่งแยกนะครับ คือสั่งในออเดอร์เดียวกันแต่ว่าแยกแยกรายการมานะครับ ไม่ใช่อยู่ในชุดเซตนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ต่างๆในทุกๆรายการที่แนะนำเอาไว้ที่ใต้คำอธิบายนะครับ ก็จะมีเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว X เจ็ดเก้า D นะครับ เป็นตัว DDR สาม นะครับ X เจ็ดเก้า D นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี CPU 2689 นะครับ ลูกค้าท่านนี้สั่งมาอย่างนี้เลยนะครับ สี่ รายการนะครับ ก็มี MAINBOARD X เจ็ดเก้า D CPU สองหกแปดเก้า เป็น CPU Intel Xeon E ห้า สองหกแปดเก้า นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัว Socket สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ อ่า แล้วก็มี RAM นะฮะ นี่นะฮะ RAM ตัวนี้เป็น MICRON นะครับ MICRON สิบหก จิกนะฮะ DDR สาม bus หนึ่งแปดหกหก นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ส่วน อ่า เมนบอร์ดเนี่ยจะแถมฝาหลังกับ อ่า สาย SATA ด้วยนะครับ สุดท้ายอีกรายการหนึ่งก็เป็นพัดลม CPU นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสี่ท่อนะครับ Socket หนึ่งหนึ่งห้า X นะครับ แต่ว่าใส่ตัว Socket สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ได้ เพราะว่ามีขาแปลงให้นะครับ นี่นะฮะ มีขาแปลงให้นะครับ แปลงใส่ตัว Socket สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งจริงเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็สี่รายการนะครับ สามารถสั่งอย่างละหนึ่งรายการก็ได้นะครับสำหรับท่านที่มีบางรายการอยู่แล้วนะครับผม นี่คือสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็ขาดแค่ อ่า power supply กับ อ่า การ์ด อ่า จอมอนิเตอร์นะครับ สองอย่างนะครับ รวมถึงฮาร์ดดิสก์หรือ เอ็ม ดอท ทู อะไรก็ได้นะครับ ที่ลูกค้ามีนะครับ เสียบใช้งานได้เลยนะครับ นี่แหละครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับ สินค้าทุกรายการเนี่ยรับประกันหนึ่งปีนะครับผม โอเค ก็ขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ